ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเจอร์เก้น คล็อปป์เผยคำพูดปลุกใจแข้งลิเวอร์พูลช่วงพักครึ่ง คล็อปป์กล่าวว่าตอนพักครึ่งผมพูดว่านี่อาจจะเป็นเกมที่เราจะเอาไปเล่าให้หลานของเราฟังได้เลยผมเองจะได้เจอหน้าหลานของผมในอีกสิบวันหลังจากนี้และผมก็จะพูดถึงเกมนี้ให้พวกเขาฟังแน่ๆตอนนั้นช่วงพักครึ่งมันมีอยู่สองเรื่องที่ชัดเจนนั่นคือเราไม่สามารถเสียลูกที่สองได้รวมถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ต้องห้ามได้รับใบเหลืองอีกใบด้วยอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดนใบเหลืองตั้งแต่นาทีที่หกถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วนะเราก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ ดาร์วิน นูนเญซได้รับการโหวตคว้ารางวัล Player of the Match ของลิเวอร์พูลภายใต้การสนับสนุนของคาร์ลสเบิร์กหลังชัยชนะสุดดราม่าสองต่อหนึ่งในเกมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าของเสื้อเบอร์เก้าลงมาเป็นตัวสำรองท้ายเกมที่ทำสองประตูในครึ่งเวลาหลังที่เซนต์เจมส์พาร์คและช่วยให้หงส์แดงแซงชนะหลังจากเสียประตูให้กับแอนโทนีกอร์ดอนและการไล่ออกของเฟอร์กิลฟานไดค์นั่นทำให้เขาอยู่ในอันดับท็อปในโพลของเราในแมตช์เซ็นเตอร์จนคว้ารางวัล Player of the Match ออปตาโจรายงานว่าการยิงประตูชัยของดาร์วิน นูนเญซในนาทีที่ เก้าสิบ บวกต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานับเป็นประตูที่ สี่สิบสอง ที่ทีมลิเวอร์พูลทำได้ในพรีเมียร์ลีกซึ่งมากที่สุดในบรรดาทีมใดๆในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันทั้งหมดจากที่ผ่านมาและนูนเยสเองก็เป็นนักเตะชาวอุรุกวัยคนที่ห้าในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงได้มากกว่า สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกต่อจากลุยส์ ซัวเรส หกสิบเก้า ประตู กุสตาโว โปเย ห้าสิบสี่ ประตู เอดินสัน คาวานี่ สิบสอง ประตูและดิโก้ ฟอร์ลัน สิบ ประตูมันเริ่มต้นขึ้นแล้วเวลาของเขาที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ไร้เม็ดสองทำพังเอ็ดดี้ ฮาวตัดพ้อนิวคาสเซิลสมควรได้สักแต้มมีเรื่องที่ดีมากมายเราควรปิดเกมได้เรามีโอกาสมากมายหน้าปากประตูนายทวารของพวกเขาเซฟได้เยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นจากลูกยิงของอัลมิรอนฮาวให้สัมภาษณ์เราต้องการประตูที่สองเพราะลิเวอร์พูลอันตรายมากพวกเขามีนักเตะระดับโลกที่ข้างสนามพวกเขาคว้าโอกาสได้แม้จะเหลือแค่สิบคนพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมโต้กลับได้ดีคุณรู้ว่าตอนที่นูนเยสลงสนามพวกเขามองหาโอกาสของพวกเขาและพวกเขาได้สองประตูผมคิดว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าจะโดนไล่ออกด้วยผู้ตัดสินไม่แจกใบแดงให้เขาแต่เราต้องยอมรับเราเล่นได้ดีกว่าตอนที่มีสิบเอ็ดคนเท่ากัน มันเป็นความเจ็บปวดที่ยากจะยอมรับได้แต่คุณต้องรับให้ไหวเราโชคร้ายที่เสียประตูแรกบอลแฉลบเท้าของบอตแมนไปเข้าทางนูนเยสแต่มันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมคุณต้องบอกอย่างนั้นเราสมควรยอมรับผลเสมอหนึ่งต่อหนึ่งตอนที่เราไม่มีวี่แววว่าจะชนะได้เราไม่สมควรแพ้แต่เราแพ้ บางครั้งฟุตบอลก็เป็นแบบนี้มันไม่ใช่ความตั้งใจของเราที่จะชะลอความเร็วของเกมแต่ลิเวอร์พูลเหลือสิบคนและปล่อยให้คุณได้บอลเบื้องหน้าพวกเขามันเหลือพื้นที่น้อยลงไปและเป็นเรื่องยากที่เราจะฝ่าพวกเขาเข้าไปได้ เราคุยกันในช่วงพักครึ่งว่าต้องพยายามยิงประตูเพิ่มเพื่อปิดเกมแต่เราขาดสัญชาตญาณนักฆ่าเมื่อคุณมีนักเตะอย่างซาลาห์และนูนเยสพวกเขามีนักเตะที่สามารถพลิกสถานการณ์ทำร้ายคุณได้ดังนั้นเราต้องยิงประตูที่สองให้ได้แต่จังหวะเดียวทำร้ายคุณได้และมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อพิจารณาจากคำพูดของเจอร์เก้น คล็อปป์ในงานแถลงข่าวตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อให้เห็นถึงการที่คล็อปป์ตระหนักดีว่าความสามารถวาตารุเอนโดเหมาะกับการเป็นห้องเครื่องบนแผงมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลสุดๆอย่างไรก็ตามกลับกลายเป็นว่าเอนโดยังทำผลงานไม่ถึงกับเข้าตามากนักในการลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรก ซึ่งแน่นอนส่งผลให้เขายังไม่สามารถลบคำสบประมาทจากคนที่ดูแคลนได้ ในเกมที่มีการปะทะกันอย่างหนักเอนโดเข้าสกัดบอลสองครั้งเคลียร์บอลหนึ่งหนและตัดบอลไม่ได้เลย สุดท้ายถูกเปลี่ยนตัวออกตอนช่วงก่อนเกมครบหนึ่งชั่วโมงเอนโดดูยังมีปัญหากับการรับหน้าที่กำหนดเกมการเล่นจากแดนหลังเมื่อเขามักจะหาตัวเลือกที่ยืนอยู่ด้านหน้าไม่ค่อยเจอก่อนจะเลือกเน้นเล่นปลอดภัยด้วยการส่งบอลกลับหลัง ถึงกระนั้นไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามมันคงไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ที่จะรีบตัดสินผลงานของนักเตะหน้าใหม่ในการลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกในลีกที่ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเขารวมถึงการที่นักเตะคนนั้นเพิ่งจะมาอยู่กับทีมได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนสถานการณ์มันบีบบังคับให้ลิเวอร์พูลต้องคว้าเอนโดเข้ามาเพราะเหตุที่พวกเขาตัดสินใจขายฟาบินโญแล้วไม่สามารถดึงตัวเลือกแรกๆที่เล็งเอาไว้ในตำแหน่งนี้มาร่วมทัพได้ ฉะนั้นเอนโดจึงจำเป็นต้องรีบปรับตัวกับหน้าที่ของตัวเองให้ได้โดยเร็ว มิฉะนั้นเสียงดูแคลนก็จะยังมีออกมาไปเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนในการกลับมาจากความตายนั้นเกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด เมื่อเจอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจส่งดาร์วิน นูนเญซลงสนามแทนอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่คือลิเวอร์พูลจากไม่มีทางสู้แล้วแต่คนคนเดียวสามารถที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ท้ายที่สุดแล้วยังไงก็ขอบคุณนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนที่ทุ่มเต็มที่จริงๆในเกมนี้ขอบคุณพวกคุณทุกๆคนในสนามสิบคนพวกคุณยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ และขอต้อนรับมหาเทพนูนเยสคนใหม่แห่งสโมสรลิเวอร์พูลครับ Great Comeback ยุทธการโกงความตาย ขอขอบคุณบทความจากบอบู ลิเวอร์พูลถูกนิวคาสเซิลกระซวกไส้ในนาทีที่ ยี่สิบห้า ก่อนจะเหลือตัวผู้เล่นแค่ สิบ คนในนาทีที่ ยี่สิบแปด แถมคนโดนไล่ออกคือปราการหลังตัวสำคัญอย่างเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ สถานการณ์ย่ำแย่สุดๆ ความพ่ายแพ้แสยะยิ้มพลางยักคิ้วให้อยู่ตรงหน้า แต่สุดท้ายหงส์แดงคือผู้ชนะซะอย่างนั้น ถามว่าพวกพี่ๆเขาโกงความตายกลับมาได้อย่างไร ต่อไปนี้คือคำตอบ หนึ่ง นี่แหละฟุตบอล ตราบใดที่ยังตามหลังแค่ประตูเดียว ต่อให้รูปเกมเป็นรองหรือมีตัวผู้เล่นน้อยกว่า แต่นั่นหมายความว่าคุณยังอยู่ในเกม หลังโดนนำหนึ่งต่อศูนย์โดยมีผู้เล่นในสนามเพียง สิบ คน ลิเวอร์พูลเลือกที่จะเล่นเกมรับอย่างอดทนไปก่อน มิได้พยายามเร่งเกมบุกรุกกระหน่ำแบบไม่มีอะไรจะเสีย เหตุเพราะต้องการรักษาสกอร์นี้ไปเรื่อยๆ พลางค่อยๆหาจังหวะจู่โจมอย่างใจเย็น แบบว่ากูขอทีเดียว กูขอหมัดน็อกแบบโป้งเดียวจอด สอง ขณะเดียวกันนิวคาสเซิลที่ได้เปรียบทั้งสกอร์และตัวผู้เล่น ก็เล่นแบบระมัดระวังไม่กล้าโหมบุกหนักแบบเอาตาย เพื่อขยี้ผู้มาเยือนให้สิ้นซาก ถามว่าทำไม คำตอบก็คือเขายังคงเกรงกลัวความเป็นลิเวอร์พูลอยู่ในที คือถ้าคู่แข่งเป็นทีมระดับกลางๆหรือทีมเล็กกว่า พลพรรคสาลิกาดงคงบุกใส่แบบเอาให้กลับชาติมาเกิดใหม่ไม่ได้ไปแล้ว แต่นี่คือหงส์แดงผู้อหังการ ทีมที่ชนะพวกเขาติดต่อกันมาสี่นัด และไม่แพ้นิวคาสเซิลมาถึง สิบสาม เกมติดต่อกัน และที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าคู่แข่งของพวกเขาคือทีมที่มีประวัติความตายยากมากที่สุดทีมหนึ่งในโลกนี้ หลายจังหวะที่ลูกทีมของเอ็ดดี้ ฮาวสามารถเปิดบอลเข้าไปโจมตีผู้มาเยือนได้ แต่กลับไม่ยอมเสี่ยง พลางดึงจังหวะเพื่อครองบอลเอาไว้กับตัว พูดง่ายๆว่าเล่นแบบเน้นผลบนความรัดกุมไว้ก่อน เพราะเกรงศักดิ์ศรีของลิเวอร์พูลนี่แหละ สาม หลังจากเหลือผู้เล่น สิบ คนเจอร์เก้น คล็อปป์ปรับหมากเตะเป็น สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ถอยโคดี้กัคโปลงมาช่วยตรงกลางอีกคน โดยทิ้งโมซาลาห์ที่มีทั้งความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวสูง เป็นหน้าเป้าแค่คนเดียว เวลาบุกก็จะค่อยๆเซตบอลกันพลางหาจังหวะฉาบฉวย เข้าจู่โจมด้วยผู้เล่นในแนวรุกแค่ สองถึงสาม คนเท่านั้น ยิงประตูไม่ได้ไม่เป็นไร ขอแค่อย่าเพิ่งเสียเพิ่ม ก่อนจะค่อยๆยกระดับของเกมรุกให้สูงขึ้น เมื่อเวลาลดน้อยลงไปเรื่อยๆ หากเวลาผ่านไปจนใกล้หมด โดยยังตีเสมอไม่สำเร็จก็ค่อยดาหน้าเล่นเกมรุกแบบไม่มีอะไรจะเสียก็ได้ กุญแจสำคัญคือต้องรอจังหวะและโอกาสอย่างอดทน นี่คือแผนการเล่นหลักๆของลิเวอร์พูลในสถานการณ์นั้น สี่ ว่าแล้วมาดูการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับ สังเกตว่าเขาจะทยอยส่งตัวสำรองที่ยิงประตูได้ดีกว่าผู้เล่นตัวจริงลงมา ฮาวิเอลเลียตลงมาแทนมิดฟิลด์ตัวรับอย่างวาตารุเอนโด และกองหน้าประเภทโป้งเดียวเดดไฮอย่างดิโก้โชตาถูกส่งลงมาแทนโคดี้กัคโป เมื่อยังตีเสมอไม่ได้กองหน้าอาชีพอย่างดาร์วิน นูนเญซจึงถูกส่งลงมาแทนอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ มิเท่านั้นยังเก็บผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพในการทำลายตะข่ายสูงอย่างโมซาลาห์เอาไว้ตลอด หลักการคือเมื่อคุณส่งผู้เล่นที่ยิงประตูเก่งลงในสนามมาเยอะๆคุณก็มีโอกาสได้ประตูจะลูกจับพลัดจับผลูหรือลูกหงจับยัดคล้ายๆผีจับยัดแม้รูปเกมของคุณจะเป็นรองก็ตามสุดท้ายดาร์วิน นูนเญซที่มีโอกาสสับไกแบบเน่งๆแค่สองครั้งก็สามารถทำประตูได้ทั้งสองครั้ง ห้า นอกจากจะปรับแผนการเล่นและแก้เกมรวมถึงเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสาลิกาดงนี่แพ้ทางพวกพี่ๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเหมือนดวงถูกข่มมาตลอดว่าแล้วก็ดูเอาเถิดครับประตูตีเสมอของหงแดงบอลพุ่งไปชนตูดของกองหลังเจ้าบ้านอย่างสเวนบอตแมนแล้วติดขาก่อนกระดอนไปเข้าทางปืนของกองหน้าชาวอุรุกวัย ส่วนประตูชัยของเรดแมชชีนจังหวะนั้นนิวคาสเซิลครองบอลอยู่ดีๆบรูโน่กิมาไรส์ดันจ่ายบอลไปติดซะอย่างนั้นก่อนโมซาลาห์จะแทงให้น้องนุ่นหลุดไปซัดเปรี้ยงเดียวตุงตาข่าย เหนือกว่าดวงคือเมื่อมีโอกาสแล้วไม่พลาดนี่คือความเด็ดขาดในสภาวะฉุกเฉิน Bonus Track ตั้งแต่ดูบอลมาผมเห็นการโกงความตายมาหลายครั้งหลายหนและนี่จัดเป็นหนึ่งในการกลับมาจากนรกที่จัดอยู่ในประเภท Great Comeback ครับยอมรับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ